สาเหตุที่ผู้หญิงนอกใจแฟน สวัสดีค่ะ พบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ สาเหตุที่ผู้หญิงนอกใจแฟนนะคะ ก้อยจะสรุปมาให้3สาเหตุหลักๆนะคะ ข้อ1เลยนะคะ ความเหงานะคะ ถ้าคุณปล่อยให้แฟนคุณอยู่คนเดียวนานๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปทำงานนะคะทำงานคนละที่นะคะ นานๆกลับมาเจอกันครั้งหนึ่ง ในระหว่างที่คุณไม่อยู่นะคะ มันจะมีคนหนึ่งนะคะ คอยเข้ามาพูดคุย คอยเข้ามาปรับทุกข์ คอยเข้ามาแสดงความเห็นอกเห็นใจแฟนคุณนะคะ ยิ่งสมัยนี้นะคะ การสื่อสารมันเข้าถึงโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ระบบออนไลน์นะคะ มันสื่อสารกันง่ายนะ ข้อ2นะคะ ความใกล้ชิด มันเกิดจากความใกล้ชิดจากคนที่อยู่ใกล้ชิดกัน เช่นอยู่บ้านใกล้กัน ทำงานที่เดียวกัน เจอกันทุกวัน พูดคุยกัน ให้ความช่วยเหลือกัน จนผู้หญิงเกิดความรู้สึกไว้วางใจ เกิดความรู้สึกพึ่งพิงได้ เกิดความรู้สึกพิเศษกับคนนี้ ข้อ3 คุณไม่ทำหน้าที่แฟน หน้าที่สามีที่พึงมี อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นเบาหวาน น้องชายมันไม่ขึ้น หรือมันขึ้นไม่นาน ทำให้แฟนไม่ได้ ผู้หญิงโดนปฏิเสธบ่อยๆ มันสะสม สะสม จน วันหนึ่ง เธอเริ่มหันออกไปข้างนอก เริ่มมองหาคนใหม่ คนที่สามารถตอบสนอง ความต้องการตรงนี้ของเธอได้ ก้อยอาจจะพูดคลิปไม่ละเอียดนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ หากคุณนะคะ อยากพูดคุยเป็นเพื่อนนะคะ สอบถามเรื่องราวในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องของกิจกรรมบนเตียงนะคะ สามารถแอดนะคะ ด้วยการจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ บางคนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ พอคุณดูคลิปนี้นะคะ เหลือบลงไปข้างล่างมันจะมีคำว่าเพิ่มเติมนะคะ คุณกดตรงคำว่าเพิ่มเติม แล้วข้างล่างมันจะมีลิงก์นะคะ ให้คุณกดตรงนั้นนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ